คือจริงๆผมมีแผนด้วยว่าปีหน้าเนี่ยผมจะเรียนขับเครื่องบิน
ฮะ
เออแล้วเป้าหมายของผมอะผมอยากจะแบบซื้อเครื่องบินขับเครื่องบินไปไหนก็ได้ในเที่ยวรอบโลก
แววตาแววตาแววตามันไปยังไงแววตาจริงจังแค่ไหน
มันยังไง
อะไรจริงเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงสนใจอ่ะ
เพราะว่าจริงๆมันจุดประกายมาจากที่เราเนี่ยบินไปถ่ายละคร
อ่า
สกาเลตที่เชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยแล้วแบบเรามี
อ่า อ่า
flight ที่กำหนดอยู่แล้วแล้วเราแบบงานเราเยอะมากไงบางทีเราแบบอยากรีบกลับมากรุงเทพเพื่อมาทำงานต่อมันมาไม่ทัน
อ่า อ่า ก็เลยซื้อขับมันเลยเนี่ยเหรอ
ก็เลยคิด plan แล้วว่าแบบอยากไปเรียนขับเครื่องบินเพื่อจะได้แบบเผื่อมีโอกาสได้ซื้อเครื่องบิน
อ่า
แล้วก็เออบินกลับมาเองได้ไม่ต้องรอ flight
ขับแบบขับเจ็ตอย่างเงี้ยเหรอหรือเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เป็นเครื่องบินเครื่องบินที่แบบเครื่องบินเล็กที่มันขับเองได้
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเล็กไง เออ
นั่ง
นี่เดี๋ยวนะพี่วิน อันนี้พี่วินจริงจังปะ
พูดจริงครับพูดจริงใช่
อ่ะไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามแล้วมันต้องเตรียมตัวขนาดไหนถ้ามันจะต้องเริ่มศึกษาว่าปีหน้าเราจะเรียนอ่ะมันต้องมี skill ด้านไหน
ต้องไปเรียน
เนี่ยผมผมถามน้องหลุยแล้วน้องหลุยเขาเรียนแบบการบินมาพอดี
อ่าอ่า
ผมก็เลยแบบ direct message ไปเลยเอ้ยหลุยทำไงพี่อยากเรียนขับเครื่องบินมากเลยเนี่ยพี่แบบขี้เกียจรอ flight แล้วพี่ก็เลยแบบว่าหลุยเลยบอกเอ้ยพี่มันมีที่เรียนนะเดี๋ยวพี่ไปเรียนโรงเรียนเขาแนะนำมาแล้วเนี่ยเหลือเหลือเวลาของผมแล้วว่าจะหาเวลายังไงที่จะไปโรงเรียน
อ่า อ่าอ่า อ่า
อันนี้เราแค่บินภายในประเทศเนาะ
พี่บิน
ภายในประเทศครับภายในประเทศครับ
พี่บินรู้ราคาเครื่องบินใช่ไหมครับ ไม่ถ้าพี่อยากพี่ถามเหมือนคนชาวบ้านเลยอ่ะ
<laughs> มีดูไว้ผ่านๆดูไว้ผ่านๆอ่านี่ก็เลยรีบทำงานเพื่อเก็บเงินจะซื้อเครื่องบิน
เออ
ใช่
อ๋อเพื่อจะบินขับไปส่งซูรีเองกับมืออย่างนี้ได้เลย
ใช่เพราะว่าเราเปิดทั่วประเทศไทย
อ๋อเพราะว่ามันจะต้องรักษาอุณหภูมิ
สี่ภาค ถูกต้องเราต้องไปส่งให้ลูกค้าเร็วที่สุด
อ่า
ใช่เพราะบางที
นอกจากเมื่อนอกจากเมื่อก่อนที่ขับรถทางทางด่วนที่คนเห็นแล้ว
ใช่
อันนี้ขับเครื่องบินเพื่อจะไปส่ง
เครื่องบินสุรี
อ๋อ
ใช่ เป็นเครื่องบินแช่เย็น
อ๋อทุกวันนี้ที่เห็น
สายการไปซูริ
เห็นคุณวิ่งงานเหมือนแบบ
เออ
นึกว่าเป็นหนี้ก็คือเพราะซื้อเครื่องบิน
ใช่ไม่ใช่ จะซื้อเครื่องบินเพื่อเป็นเป็นตัวส่งสุรีแต่ละภาค
ขับไปส่งสุรี
ใช่นี่เป้าหมาย
จากการความเครียดจากการทำงาน
ก็มีส่วนค่อนข้างเยอะพี่
เออ
ใช่ก็เริ่มเริ่มฟุ้งซ่านเริ่มเพี้ยนละตอนนี้
เออคิดว่าความท้าทายในการขับเครื่องบินมันคืออะไรที่เรามองไว้อะ
ผมว่าความท้าทายคือรักษาอุณหภูมิของมาการองให้ได้
เออ
โอ้ตายแล้ว
อ่าผมว่าผมว่ายากยากเหมือนกันที่จะเอ่อ balance เครื่องยนต์นะครับให้อุณหภูมิมันคงที่
เออ เออ จากเมื่อกี้อ่ะตอนแรกอ่ะ
ครับ
มันอยู่ที่กองละครเนาะว่าแบบว่าเราอยากบิน
อยู่ที่กองใช่
แล้วตอนเนี้ยมาถึงที่แล้วนะ ขนม
มาถึงส่งขนมแล้วใช่
วินคนไทยมากเหมือนกันนะ
ใช่ เพราะจริงๆเนี่ยคือเราส่งขนมเสร็จเราก็บินไปกองต่อได้ ใช่แล้วก็แวะเลยเพราะว่าสาสาขามีที่เชียงใหม่ด้วย
เขามีที่จอดใช่ปะ
อ่า
ใช่
ซึ่งวินรู้ไหมว่าสกาเลตถ่ายเสร็จแล้วก็เขากลับมาถ่ายกรุงเทพเหมือนเดิมเรื่องอื่นอ่ะ
เออ
อ้าวเหรอ
ใช่เรื่องอื่นมันก็ซีรีส์เรื่องอื่นก็กรุงเทพ
อ๋อไทยกรุงเทพเหรอครับ
ใช่มันก็ไม่ได้มีไปไหนใช่ไหม
หรือว่าต่อไปนี้ซีรีส์ของวินจะต้องต่างจังหวัดเท่านั้นเพื่อจะได้
คือถ้าไม่ติดถ้าไม่ขึ้นเครื่องบินจะไม่ถ่าย
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยที่ต้องใช้เครื่องบินอ่ะไม่รับละไม่รับละ
เออ
ใช่ไม่รับไม่รับ
พี่ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
มีป่ะมีบัตรประชาชนป่ะ
ว่าเป็นคนไทยไหม
ไม่ไม่ได้เอามา